ในคลิปชาวนากับงูเห่านะครับที่ผม cover ท่อนโซโล่ไว้นะครับทางแฟนเพจ Facebook นะครับผมโดนลิขสิทธิ์ 9 หัวข้อครับตอนที่ลงคลิปเนี่ยตกใจมากครับลิขสิทธิ์แบบโหเด้งรัวๆหลายบรรทัดเลยครับผมก็เลยจัดทำคอนเทนต์นี้นะครับสำหรับใครที่ถามว่าถ้า cover เพลงลง YouTube ลง Facebook อะไรเงี้ยโดนลิขสิทธิ์อะไรบ้างนะครับอันนี้แฟนเพจ Facebook นะครับเดี๋ยวเราไปดูครับอันนี้จะเป็นหน้าจอที่ผมกำลังจะโพสต์คลิปวิดีโอนะครับแล้วก็ทุกคนมาดูตรงนี้ครับการตรวจสอบลิขสิทธิ์นะครับนี่เขาจะเขียนเลยว่าตรวจพบเนื้อหาที่มีลิขสิทธิ์ในวิดีโอของคุณวิดีโอของคุณอาจแบ่งรายได้จากโฆษณาใน stream ให้กับผู้ถือสิทธิ์เนื่องจากมีการตรวจพบเพลงที่มีลิขสิทธิ์นะครับแล้วก็มีให้เราคลิกนะครับดูรายละเอียดครับผมคลิกเข้าไปนะครับขึ้นมาเลยตรวจพบเนื้อหาที่มีลิขสิทธิ์ในวิดีโอของคุณนะครับผลกระทบต่อวิดีโอของคุณหากคุณเผยแพร่เพลงที่ตรวจพบมีสิทธิ์ได้รับส่วนแบ่งรายได้จากเพลงนะครับแล้วตรงนี้นะครับจะมีตัวอักษรเล็กๆเขียนไว้ว่าผลการตรวจสอบนี้ไม่ถือเป็นการสิ้นสุดผู้ถือสิทธิ์ยังคงดำเนินการกับวิดีโอของคุณหลังเผยแพร่ได้หากวิดีโอมีเนื้อหาที่ผู้ถือสิทธิ์เป็นเจ้าของนี่นะครับผมเพราะฉะนั้นว่าการตรวจสอบนี้ไม่ถือเป็นที่สิ้นสุดนะครับแล้วทีนี้มาดูครับเขาจะมีรายละเอียดไว้เลยว่ารายละเอียดเนื้อหาที่ตรงกันที่มีลิขสิทธิ์นะครับขึ้นมาพึบเลยครับอันนี้ผม cover แค่46 วินาทีนะครับเพลงเดียวนะครับท่อนโซโล่เดียวนะครับจะขึ้นมาเลยครับ9ลิขสิทธิ์นะครับนี่ซึ่ง9บรรทัดนี้นะครับจะขึ้นชื่อเพลงชาวนากับงูเห่าแบบเดียวกันหมดนะครับทีนี้เราสามารถกดดูตรงนี้ได้ครับอย่างบรรทัดแรกนะครับเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยเขาจะบอกเลยนะครับ CASHS นะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับเนี่ยเขาบอกเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงนี้นะครับเขตแดนที่ได้รับผลกระทบนะครับมาเก๊านี่ฮะบอกละเอียดเลยนะครับมาดูอันที่2ครับชาวนากับงูเห่าอันนี้เจ้าของคือ GMM Publishing นะครับซึ่งก็คือแกรมมี่นั่นเองนะครับเขตแดนที่ได้รับผลกระทบนะครับกรีกรีนแลนด์กัมพูชากาตาร์นะครับแล้วก็อีก32รายการแล้วก็สามารถคลิกเข้าไปดูนี่ครับอันนี้คือประเทศที่ได้รับผลกระทบนะครับอาจจะโดนปิดเสียงอะไรต่างๆนะครับเนี่ยเยอะมากๆครับต่อมานะครับบรรทัดที่3ชาวนากับงูเห่าเจ้าของลิขสิทธิ์คือมิ้นคอนะครับอันนี้ก็คือเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับมีการแบ่งรายได้จากโฆษณาครับอันที่4ครับชาวนากับงูเห่านะครับเจ้าของคือฟิปแคสนะครับซึ่งนี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะเขตแดนก็คือฟิลิปปินส์นะครับประเทศเดียวนะครับต่อมาครับชาวนากับงูเห่าเจ้าของก็คือปีมิวสิกนะครับแล้วก็ประเทศที่ได้รับผลกระทบนะครับก็มีประมาณนี้ครับต่อมานะครับชาวนากับงูเห่าเจ้าของคือ Cash HK นะครับเขตแดนก็คือฮ่องกงนะครับต่อมาครับชาวนากับงูเห่าเจ้าของคือ GMM Music นะครับก็คือแกรมมี่นั่นเองนะครับเขตแดนที่ได้รับผลกระทบนะครับโอ้โหกว่า200เขตแดนนะฮะต่อมาครับชาวนากับงูเห่าเจ้าของก็คือ ICE Core นะครับเขตแดนที่ได้รับผลกระทบนะครับต่อมานะครับเจ้าของก็คือเวียดนามเซ็นเตอร์ครับเขตแดนก็คือประเทศเวียดนามนะครับประมาณนี้ครับซึ่งอันนี้ก็คือรายละเอียดเนื้อหาที่ตรงกันที่มีลิขสิทธิ์นะครับผมเจ้าของลิขสิทธิ์นั่นเองครับ ทีนี้บรรทัดสุดท้ายนะครับเขาให้เราคลิกว่าโต้แย้งข้อกล่าวอ้างด้านลิขสิทธิ์ได้นะครับ สมมติว่าเขาตรวจสอบผิดพลาดนะครับ ว่าเพลงนี้เอ้ยเป็นเพลงของเราเองนะเราก็สามารถโต้แย้งได้นะครับ ว่าเอ้ยไม่ใช่เพลงของคุณนะเป็นเพลงของเรานะ แต่อันนี้ไม่ใช่เพลงผมซึ่งผม cover นะครับแน่นอน 100%เลยผมก็จะไม่โต้แย้งนะครับอ่ะปิดหน้านี้ไปก่อนนะ สิ่งที่ผมทำตอนนี้นะครับผมทำได้ 2 อย่างครับก็คือสามารถกดแชร์เลยนะครับโดยเนื้อหาเนี้ยมีลิขสิทธิ์นะครับหรือผมจะไม่ลงคลิปผมก็กดลบไปนะครับประมาณนี้ฮะและนั่นก็คือการจัดเก็บลิขสิทธิ์แบบแบ่งรายได้นะครับสิ่งที่ผมโดนนะครับสรุปว่าแฟนเพจ Facebook เนี่ยผมลบคลิปทิ้งนะครับคือไม่อัพคลิปลงนะครับเพราะถ้าใครติดตามผมนะครับเมื่อ 2 ปีก่อนเนี่ยผมเคยติดแดงนะครับทางแฟนเพจ Facebook ถึง 2 ครั้งนะครับเป็นระยะเวลา 5 เดือนนะครับผมก็เลยจะพยายามเลี่ยงพวกลิขสิทธิ์อะไรพวกนี้นะครับก็คือลบออกไปเลยนะครับผมก็ได้นำคลิปนี้ไปลง Shorts ใน YouTube แทนนะฮะใน YouTube ก็โดนลิขสิทธิ์ครับแต่ผมก็อัพลงไปครับเพราะว่ามันเป็น Shorts สั้นๆนะครับแล้วก็ลิขสิทธิ์เนี่ยมันขึ้นมารายการเดียวครับก็คือของ GMM Grammy นะครับไม่เป็นไรครับเพราะว่านานๆ cover ทีนะครับก็ยอมครับแล้วก็ทาง YouTube เนี่ยผมยังไม่เคยมีประวัติเสียอะไรนะครับแต่ผมจะไม่ได้ cover บ่อยนะหลายคนเนี่ยอยากให้ผม cover เพลงบ่อยๆนะครับผมก็เลยไม่ได้ cover บ่อยเพราะเรื่องนี้แบบโดนลิขสิทธิ์อะไรต่างๆนะครับแต่สำหรับในแฟนเพจนะครับผมไม่ได้ลงครับถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนะสามารถเข้าไปดูใน YouTube Short ได้นะครับผมก็ได้ใส่ลายโซโล่แบบสไตล์ Guitar Hero ของผมไปนะครับแบบข้ามสาย speed อะไรต่างๆนะครับเอางี้เดี๋ยวผมจะเปิดคลิป cover ที่ผมโดนลิขสิทธิ์ให้ดูนะครับแต่ผมจะปิดเสียงนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำเสียงตามแล้วกันนะครับลองดูนะครับ โว้ โอเคประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือคลิปที่ผม cover ไว้นะครับ แล้วก็โดนลิขสิทธิ์ทางแฟนเพจ Facebook นะครับ ที่แบ่งรายได้กัน โอ้โห หลายบรรทัดเลยนะครับ ทั้งต่างประเทศอะไรต่างๆนะครับประมาณนี้ครับ ถ้าใครอยากดูคลิปเต็มๆนะครับ ก็เชิญที่ YouTube Short นะครับ บ๊ายบายครับ